มามาอีกแล้ว
เฮ้ยด่านต่อไปด่านอะไรด่านอะไร
อ่าสะพานก็ได้เอาที่คุณเคยไปเลย
เฮ้ยสักด่านปะ
โอ้โห
เออนึกว่าจะได้เป็นไอ้อ้วนซะแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย
เร็วเหลือเกิน
<laughs> ยี่เราเสียว
<laughs> กูกดหัวเราะเลย
เฮ้ยมานี่ เฮ้ยมามามาเนี่ย อืม อืม
เฮ้ยโอ้โหมาแล้วว่ะ
อืม
โอ้โห
<giggles>
<chuckles>
เสื้อตัว ฝันฝันร้ายดิฝันร้ายเมื่อกี้
เหี้ยฝันร้ายฝันร้าย มืออยู่ได้ไกลปืนพอดี
ไปกันเถอะ
โทษที
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหยิงผีพอดีไอ้เหี้ย
ไม่ต้องปิด ไปไงวะ
กระโดดสิ
กระโดด ไอ้แว่นอย่าบังดิเหี้ย
<chuckles> กูมาทีหลังไอ้สัส
<chuckles>
โอ้ยเฮีย โอ้โหกาวคุ้มเลย โอ้ยอะไรครับเนี่ย แทงโอ้ย โอ้กระทะอ้าว
กระทะก็ได้ <chuckles> พับจีพับจี
สัตว์
โป้งโป้ง
ตายแน่แว่น
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เลือดเหรอหิวก็ได้
อ่า
<chuckles>
<chuckles>
ก็จะรอปิดให้นั่นแหละ
เออก็ไม่ทันก็ไม่ทันคีย์บอร์ดช้า
มีฮิวฟรีอีกอันตรงนี้
ทำไมมันจะเอาไปหลายๆอันไม่ได้วะ ไอ้เหี้ย วัดวัด logic เฮ้ยจอยสัตว์
โหได้ใช้แล้วล่ะเฮีย
F F F
โอ้หยุดยิง
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยยังจะยิงแถมอีกเฮีย
ไม่ได้ยิงแล้ว
ใครมันยิงก็ไม่รู้เฮีย
เหี้ยให้รู้ได้สัตว์
เดี๋ยวจะมีดนะ
มึงอะ มึงเนี่ย
เดี๋ยวจะมีดนะ ต้องเปลี่ยนอาวุธดิ
โอ้ย
มงมง
โอ้ เอ เค ไอ้น้อง
ไอ้มีไป
อะไร
สมองอยู่นี่ขวานใครมาเอา
ให้มีไป มึงเป็นคนเวียดนามมาไหนมัน
ด้วยไป
ให้มีไป
เฮ้ย
เบติกรรมนำได้
อยากกินก๋วยเตี๋ยวหยวนเลย
ทุกองค์หลังไก่ กำอุ้มลำโหล
อืมปฏิกรรมอุ้มเด็กตรงตรงตรงแบบ
อะไรนะสัตว์
<laughs>
<chuckles>
ยี่เสียงระเบิดกูยังเป็นโอ้มาก็อยู่เลย
ระเบิดเหี้ย
เสียงระเบิดเลยโอ้มาก็
โอ้ my god เย้ย โอ้ย
ยิงกูอีกโอ้
โอ้ ย เหี้ยตอด
หิวเลือด เสพเสพติดความขัดแย้งกูอะ
เหี้ยอะไรวะ
นี่เชื่อเลยอันนี้เชื่อเลย
สัส
อันนี้เชื่อจริง
กูว่าโคตรเสพเลยเว้ย สักคนไป
คาคาพระตดเธอแบบพิเศษมาก สด
ภาษาเหี้ย อะไร M Black
ๆโอ้ยเหี้ย
M Black
เฮ้ยสองรอบแล้วไอ้สัตว์
กูฟันผีสัตว์
กูฟันเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยมึงจะเดินแซงกูเหี้ย
อย่า อย่าขวางทางเพื่อน
ไอ้เหี้ยพวกกูมันยาวแว่น
กูเห็นก่อนด้วยซ้ำ
แหมจะฟันกูเลย
ไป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 ครับ
<laughs> แว่น เออเก่งนี่หว่ายิงเหี้ยจ๋อด้วยไอ้สัตว์
เชี่ยแม่ง
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ยิง hunter เปล่าไอ้แว่นอะจะยิงไม่ได้ยิง
เหี้ยอะไรวะ กูผิดอะไรวะ
hunter ยิงมึงอะ
ไม่ใช่ไง
มันลูกซองอ่ะกระสุนมันมันอันเนี้ยมันกระจายไง
ไม่ต้องมาแก้ตัว
เฮ้ยโว้
เบาซะแล้ว นี่ลาดแม่งเลย
ไอ้ยมีระเบิดไฟนะแทงมาแล้วเพื่อน
เห็นปะ
เออ
นี่ไง
ไปละไปละเฮ้ยอย่าพังอย่าพังขอร้อง
<laughs>
ไม่ใครบังเกียเลย
หลอนเลยหมดแล้วไอ้เหี้ย
เยี่ยมเมื่อกี้ สองคนฟัง <laughs> มองไม่เห็น
น่าจะมีมอดไอ้นี่นะให้แท้งเปลี่ยนเป็นไอ้ฉลามในซอมซอมร้อยอ่ะ
เออ
เป็นจะไรขา
เออ
กูเป็น กูตั้งไว้เป็นโลโลซานตั้งแต่ทีแรกยังไม่เปลี่ยนเลย โลซานโล โลฮานโลซานอะบอสโรต้า
ไม่รู้จักอ่ะ
โลซาน
โลชานไอสัตว์
โลชานเออโล
เดี๋ยวโตชาญไอ้เหี้ย
โลชาน
กู
โลซานกูนึกถึงซอสไอ้เหี้ย
มึง พูดทีไรนึกถึงซอสมะเขือเทศตลอดเลย
โลซาน
โลซาน โลชาเออโลซาน
อุ้ยเฮีย
ถ้าเจอมาช็อตนี้กูว่าฮาเลย
ปีถ้า พี วี พีนะ
ตอนพี วี พี เคยเล่นอยู่ช็อตเนี้ย
เออกลางหลุมอะ
โอ้ขอบคุณมากจอ
ยิงผีให้ฮะ
อีกูเลยเหี้ย
เฮ้ยไอ้บุ๊ไอ้
มีเลเซอร์วะ
ไอ้เลเซอร์เชี่ยโอ้ไข่วะ
ฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ย
กูเองอะ
เออดี
แล้วกูยังไม่โยนเลยยิงจากมือกูเนี่ยไอ้สัตว์
เอาให้หมดเลยไหมล่ะอย่างนั้น
อืม
ไอ้เหี้ยเราก็โยนกันดิ
ผมต้องไปแล้วนะเพื่อน ไปแล้ว
เอ่อ
ไปแล้ว
แขนใหญ่ โอเค
ไป ไปกันเถอะ
<laughs> อีกโซ baby
ไปกันเถอะ
เออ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 
อีกโซ baby หุ้ยอ้วน
ตายไหม
โอ้ เย็ดแม่เออ
ระวังรถบางคันอาจจะส่งเสียงได้
เฮ้ยสัตว์ ขอบคุณนะ ช่วยได้เยอะเลย
โอ้ย
โอ้แย่แล้วแว่น ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขึ้นมากูยิงให้อยู่แล้ว
โอ้ยเหลืองเลยเย็ดแม่
จ้าเข้ามาจ้า ตุ้ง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 
โอ้เจอกันเดลเลนเชอร์แล้วว่ะแต่ไม่อยากทิ้งปืนนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยฟอสสมายโน้ต
คันตะไม้นูน
โอ๊ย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  ติดเตา โอ๊ย โอ๊ย
จอกเป็นไง เฮ้ยเฮียแว่นตบกูขอบคุณ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ <laughs> ข้างล่างมั้ง
น้ำลาย
อ๋อ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้
ระเบิด
ไม่ต้องแรงขนาดนี้ก็ได้
ถ้าระเบิดยังไม่ตายเลยโนเกอร์ อะไรเนี่ย
โอ้
หวยสัตว์
มาชินากาเดซิเชเด
เหี้ย
วู้ฮู้
อู้หู
วู้ วู้ฮู้ อ่ะ ทำอะไรกูไม่ได้เลยพวกควาย หิวเลย
เฮ้ยปีสิวะ
เฮ้ยไม่ปิดแล้วเฮีย
ยืนทำเหี้ยอะไร
มันด่ากูเลยกูยืนอยู่เมื่อกี้
อื้อหือกูเพิ่งออกมาจากห้องกูละหกสิบ กูเห็นนะชื่อใครขึ้นเมื่อกี้
ใครวะ ใครอ๋อมึง
ไอ้ขำไอ้ที่ขำโง่ๆอะ
<laughs>
อย่าขวางทาง
โอ้
อ้าย
อะไร
ไปกูลูกซองกูลูกซอง
โอ้โห
เอาดิเอาดิโสด
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เล็ง
ดิโสด
ดูเพื่อนดู
หัวนะเล็งหัว
ดิโสดดิ
เป็นไงไอ้เหี้ย
เชี่ย เอาเป็นไรอ่ะ อ๋อโดนสปีเตอร์
โดนเมือก
โอ้โห
อ้ายช่วยด้วย
<laughs> กูขอช่วยจอกันแล้วกันนะ จอจะตาย
กูก็ไม่ได้อยากตายเลย
ชิวชิวชิวไอ้น้อง
เออ
ลูฟี่
ยังไม่ทันไปไหนเลย
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ยตรงนี้เข้าได้ด้วยมีซอก
Of of course I'm not ไม่ช่วยอยู่แล้ว
เฮ้ยเสียงแทง
เฮ้ย ไม่มีระเบิด
แต่มึงรู้ได้ไง
มันมีเสียง
มันมีปิดปิด
ได้ยินป่ะ
ยังไงนะ
ไหนยังไม่เห็นมีเลยเวน
อ้าว
ไม่มีคิดเองอ่ะ
มีดิเดี๋ยวก็เจอขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
<laughs> หมา
เห่าเห่าเฉยสัญชาตญาณดิบ สัญชาตญาณดิบกำเริบ
ไอโชว์สปีด
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวกูตามไป
นี่ไงโรไม่ได้โกหก
ว้าย
ลาก่อน
นี่แต่เบิดเทียนวะ
โอ้โหยี่มันเดินเร็วจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินออกกันหมดเลย
Go กูมีแต่ go go
เฮ้ยรถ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  โอเค
ร้องเพลง ร้องเพลงเกาเลยเจอ
ยังไงวะเหี้ย
เยี่ยมเกี่ยวแว่นมาลองเก้า
go
เชื่อว่ะเชื่อในสิ่งนั้นว่ะ ลงทำพี่ไหนแว่นไอ้สัส
ว้าว
หลงอะไรไปกันหมดวะเนี่ย แล้วมันไม่มีใครอยู่กูเลยเฮีย
ระบบไม่มีอืม
โดนเนี่ย
โดนชาร์เจอร์ต่อยหมัดเดียว
โดนฉันเจอต่อยตาย
โดนจิกเหี้ย
ทุกอย่างติดได้หมด ติดเงินเพื่อนก็เช่นกัน ส่วนนั่นเป็นของกูเรียบร้อย
Yeah
เฮ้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 
เฮ้บอย สัส
เฮ้ยจอเฮียโอ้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 ย
โอ้โห ไอ้ไอ้มึงร้องสมจริงเหรอวะ
เหมือนมึงแบบมึงทรมานจริงอ่ะไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ย มึงใส่ชุด โฟร์ ดี มาแหละ เหี้ย
เอ็ดดี้ชัยวันเหรอ
เหี้ยเพิ่งหิวไอ้ควยเอ้ย
ทำดี เฮ้ย
เบอร์นิ่งโฮพีบี
โอ้โหแม่งแบบ ไม่มีกระสุน ไง
ว้าย
ที่จอดรีเฟกโคตรเร็วไอ้สัส ไม่ยิงเสร็จปุ๊บไม่หันที่โต๊ะนี่
กูพยายามจะทำเรื่องให้เยอะที่สุดไอ้เหี้ย
เหี้ยเร็วจัดอะ เนี่ยแว่นมันยิงมึงเงี้ยมึงดูมึงดูมึงดูกูพอยิงเสร็จปุ้งมันหันมาอย่างเงี้ย
เออ สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน มาแล้ว เจ้ากระสุนเจ้ากระสุนเจ้ากระสุนสุนกุสุนกะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กระเด็นตก
กูต้องร้องไม่ใช่เหรอ
กูต้องร้องไอ้
ไอ้เหี้ยรอดตายไปเลยกระเด็นตาย
เอ้า
มามกา
ไปเลย
ไปไปเลยเหรอ
โมโน บาซูก้า
กูกระเด็นตกไปเลย เจ้ากระสุนเจ้ากระสุนสูงกุสุนกะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กระเด็นตก
เออ
ที่มันเป็นได้ไงมันติดรถไม่ใช่เหรอ
บาซูก้า
ไอ้
เดี๋ยวกูไปละ
โคตรหายเหี้ย
เหี้ย
ปิวไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ แม่งเมื่อกี้กำลังจะเดินขึ้นรถไปเอากระสุน แบบทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วอะ ไอ้เหี้ย
ที่กูเห็นรถลอยไปเลยในจอกูอะ พี โอวี
เออ
กูอะแบบว่าปิวไปเลย
มันมันลอยแบบมันลอยแบบ
เจอ
โค้งอะโฮมรันไอ้สัส ทั้งทั้งที่มุมมันไม่ควรโดนกระเด็นขนาดนั้น
มันบ้าน
อะไร
แทง
ไม่มีอะไรเลยแว่น
ไม่มีต้องตายยินอยู่แทง
ไม่มี คิดไปเองมันก็ขึ้นฮอดิ
เหี้ยหากูไปวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยฮอมันไม่ไม่ใช่ฮอแทงดักแล้วเร็วเร็วเร็ว ไอ้เนี่ยช่วยเนี่ย
ไอเนี้ยเนี้ย
ช่วยเนี่ย สวยไปเลย
ไปเลยทหารไป
Go bitch get out the way get
เลยพลเรือน
มารับกูด้วยกูอยู่ในน้ำอ่ะกูรออยู่
out the way bitch
เนี่ยถ้ากูเป็นแทงนะกูปาหินใส่รถได้คอปเปอร์
เออ
กูขึ้นไปอยู่บนบนหอแล้ว
น่ากูอยู่ในน้ำเห็นปะ ทุเรศมากเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยจ๋อโชคดีโดน Charger save ไว้ไอ้สัตว์
เออ
<laughs> กระเด็น
แล้วมันต้องเสียสละหนึ่ง
<laughs>
ไอ้เราก็โดน Charger ไม่ใช่เหรอ
โดนแทงไอ้เหี้ย
ฮะ เฮ้ยกูโดนกูโดน Charger
ไม่ใช่เหรอนึกว่าแทง
เออ Charger แต่แต่กูมัน
เออ
คือกูติดมากับมันมันมันเลยชนรถ
โอ้ยน้องก็โดน
อืม
แต่เหี้ยน้องมันน่าจะโดนแบบแรง
เอลอี
เลย
แรงเออ
เออที่นั่นเป็นรถเอลอี
กูโดนแรง